เวลาที่คุณผู้ชมจะเลือกซื้อเครื่องสำอางสักชิ้นเนี่ยนะคะบางคนก็หาข้อมูลมากมายเลยใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าสะดวกขึ้นมีกูรูนะคะทั้งเป็นผู้ที่มาแนะนำให้ข้อมูลต่างๆนานาทดลองสินค้าให้เราดูผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยหรือที่เรียกว่า Beauty Blogger เนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะวันนี้เนี่ยนะมีหนึ่งสาวที่เป็น Beauty Blogger นะคะมาพูดคุยกับเราค่ะคุณเอิร์กเอิร์กพีรยาป้อมอาสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอิร์กเอิร์กนี่เป็น beauty blogger เดี๋ยวต้องถามก่อนเลย beauty blogger เนี่ย ต้องทำอะไรกันบ้างคะ
จริงๆแล้ว Beauty Blogger เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วแล้วเหมือนแบบพอหลังๆก็ไม่รู้ว่าที่ทำอยู่อ่ะคือเขาเรียกว่า Beauty Blogger คือมันจะเป็นในลักษณะคือเขียนแชร์ในเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงาม
อือฮึอืม ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็หลักๆคือต้องมีแฟนคลับเนี่ยติดตามมาในจำนวนหนึ่งคือต้องมีเพจหรือว่ามีบล็อกเป็นของตัวเองประมาณนั้นนะคะแล้วพอทำมาสักระยะหนึ่งมีคนติดตามอย่างเงี้ยสื่อหรือว่าพวกนักการตลาดทั้งหลายก็จะมองเราแล้วก็ให้คำนิยามเราว่าเป็น
อือฮึ อื ม ฮะ อือฮึ
Beauty Blogger
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อน
เป็นแนวข้อมูลมากกว่า
เป็นแนวข้อมูลคือจริงๆเมื่อก่อนก็คือพวกมีคอลัมน์ในหนังสือเกี่ยวกับความงามนะ ก็จะเรียกว่า beauty columnist อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ตอนนี้พอมาเป็นในโลกแห่งอินเทอร์เน็ตปั๊บเนี่ย
อินเทอร์เน็ต
แทนที่จะเขียนลงไปในหนังสือก็มาให้เห็นภาพชัดเจนด้วยแล้วก็เขียนลงไปในเว็บไซต์ในลักษณะแบบนี้ซึ่งเราก็เปิดเว็บของเราเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดที่จะเปิดเว็บของตัวเองออกมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
ความงามใช่ไหมคะ
beauty ใช่
คือจริงๆแล้วก่อนหน้าเนี้ยคือเขียนพวกไลฟ์สไตล์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบล็อกอยู่แล้ว คือเขียนเหมือนเมื่อก่อนเขาจะเขียนแบบแนว
อืม
story ไทยอะไรเงี้ย เป็นบล็อกที่อธิบายว่าวันๆเราทำอะไรบ้าง แล้วรู้สึกว่ามันแบบไร้สาระ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็คืออยากเกิดอยากสวยขึ้นมาแบบอยากหน้าเป็น
เออเออเออ อ่า
คือเราชอบความสวยความงามอยู่แล้วแต่แต่งหน้าไม่เป็น
ค่ะ อ่าอ่าอ่าค่ะ
ก็เลย เข้าไปที่เว็บ community ที่แบบ gban.com อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นของพันทิป
ฮะ
พอเห็นแล้วแบบคือก็จะเห็นพวกรุ่นพี่ที่เขาทำแบบเขามีคอนเทนต์ที่มีสาระทำนองนี้ในเรื่องของความงามแล้วแบบเฮ้ยแล้วฉันก็ชอบเหมือนกันทำไมฉันไม่ลองเอาแบบสิ่งของที่ฉันมีลองมาเขียนในแง่สาระบ้างขึ้นมันจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย
อืม ฮะ อืมอืม อือฮึ
นี่คือ
อย่างเวลาเรามีสิ่งของอย่างเงี้ยต่างๆนานาเนี่ยเราหาข้อมูลอย่างไรเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันสามารถที่จะใช้ได้ดีใช้แบบนี้แบบไหนกับผิวอย่างไรอย่างเงี้ย
กับผิว ค่ะก็อดีตต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องนั้นคือซื้อตามโฆษณาหรืออะไรเป็นหลักแล้วก็เอามาแชร์มากกว่าว่าเฮ้ยพอฉันใช้ชิ้นนี้เราเป็นแบบนั้น
อืม ฮะ อืม
แต่พอเมื่อเราอยู่วงการนี้ก็อย่างที่พี่มาทราบว่าถ้าเกิดเราอยู่ในวงการความงามอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสถูกเชิญแล้วก็พบกับ
ฮะ
expert ตัวจริงไม่ว่าจะเป็นหมอผิวหนังหรือช่างทำผมหรืออะไรก็ตามแต่ตามสายเฉพาะทาง
อืมอืมอืม อืมอืมอืมฮะ
ระยะเวลาเหล่านั้นก็ทำให้เราได้เรียนรู้ต่างๆนานาเราก็จะเริ่มคัดกรองสินค้าเป็นมากขึ้นประกอบกับพอเราทำงานตรงนี้ปุ๊บคนก็จะเริ่มส่งของที่เกี่ยวกับความงามมาแล้วพอตอนหลังปุ๊บเนี่ยเหมือนเอิร์กเองอยู่กับหมอผิวหนังค่อนข้างเยอะจริงๆบล็อกเกอร์หลายคนก็น่าจะ
อืม อาๆ ฮะ
คืออยู่กับหมอเยอะเหมือนกันแล้วก็จะเหมือนตักตวงเพราะเมื่อก่อนเคยมีปัญหาผิวหน้าหลังจากนั้นเราก็เริ่มเช็คสภาพผิวหมอเริ่มอธิบายเรื่องผิวให้ฟังเราเริ่มเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับผิวหนังทำให้เรามีความรู้ในเรื่องผิวหนังมากขึ้นทำให้แยกแยะในสิ่งที่เวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเลือกจะใช้อะไรได้ถูกต้องเหมาะสมแล้วเราก็แชร์ข้อมูลตรงเนี้ยให้คนอื่นฟังว่าถ้าเกิดคือเป็นหลักการดูคร่าวๆก่อนถ้าเกิดผิวคุณเป็นแบบนี้เนี่ยคุณจะเหมาะกับอะไรบ้างไม่เหมาะกับอะไรบ้างแล้วโอกาสแพ้หรือไม่แพ้ประมาณนั้นค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม เออ อือฮึก็มีข้อมูลกันอย่างนั้นแหละแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็น
ใช่ค่ะ
Beauty Blogger เนี่ยไม่ได้แบบว่า
ไม่
มาเลยทีเดียวผ่านงานอื่นมาแล้วบ้างใช่ไหมคะ
ผ่านก็เป็นมนุษย์เงินเดือนปกติ
อ่ะโอเคเห็นบอกเป็นเต้น
หลายงาน
cover ด้วย
เต้นก็ถือเป็นงานอดิเรกมากกว่าจริงๆก็เป็น
อ่า
marketing เป็น AE อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประมาณนั้นแล้วพอถึงจุดๆหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่อยากคิดเรื่องของคนอื่นแล้ว
ค่ะอือฮึ ค่ะ
ฉันอยากจะทำงานที่ฉันรักทำงานที่บ้านอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คิดว่า
อือฮึ
beauty blogger จะตอบโจทย์ทำงานอย่างอื่นมาก่อนแล้วพอจุดๆหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เข้ามามากกว่าแล้วพอตอนนั้นมันก็ก็เราเป็นคนที่ไม่ได้ฟุ้งเฟ้ออะไรเงี้ยก็ค่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็เริ่มอยู่ตัว
อือฮึ ค่ะค่ะ อือฮึ
ก็เลยกลายมาเป็นอาชีพหลักค่ะ
อา
ประมาณนั้น
จริงๆเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมเห็นบอกว่าจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาด้วยจากที่ไหนฮะ
จริงๆจบมกรุงเทพค่ะโครงการนักศึกษาดีเด่นก็จริงๆเราไม่ได้เก่งแต่ว่าขยัน
ฮะ ขยัน
อดทนถึกประมาณนั้น
โอเคจบอะไรนะคะ
จบนิเทศศาสตร์มกรุงเทพโฆษณา
นิเทศมกรุงเทพอ๋อโอเคนั้นเนี่ยมีการรีวิวอะไรกันบ้างอะที่ทำให้เราเนี่ยเกิดมีชื่อเสียงขึ้นมา
จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นชื่อเสียงที่คนเขาจะจดจำได้น่าจะเป็นเรื่องสิวมากกว่าเพราะเมื่อก่อนเป็นสิวเยอะมาก
อ๋อเหรอ
อะไรเงี้ยแล้วก็หายภายในระยะเวลาแบบเร็วประมาณสัก3เดือนคนก็เลยอ้าว
อาๆๆ
ทำอะไรมาทำไมหน้าหายรอยไม่มีไปไหนอะไรเงี้ย
อือๆๆๆ
คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆก็ยังเป็นบล็อกเกอร์อยู่แต่ว่ายังไม่ได้เข้าถึงเรื่องของแนวศัลยกรรมเลเซอร์อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะๆ
แล้วก็ไปเล่นเกมทั่วไปเหมือนคนปกติก็คือไปเล่นแล้วชนะของรางวัลที่รมลวินหลังจากนั้นเลยมีโอกาสได้ทดลองเลเซอร์เป็นหลักเป็นแหล่งเพราะเมื่อก่อนหาหมอผิวหนังธรรมดาแถวบ้านประมาณ12ปีค่ะเกี่ยวกับสิวแล้วก็มีช่วงที่แพ้เครื่องสำอางเพราะว่าไปใช้ตามโฆษณา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เลยเป็นสิวเยอะแล้วคนก็เห็นว่าเฮ้ยพอหายไวทีนี้แล้วพอเราเขียนอะไรเกี่ยวกับเรื่องสิวเนี่ยเขาก็เลยมักจะมาถามเราหรือปรึกษาเรา
เกิดความเชื่อถือเลย
ใช่หรือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับสิวคนก็จะชอบฟังเราเพราะคือเราเป็นตัวอย่างที่เห็นหน้าสดแล้วพอเห็นหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปเขาก็จะเชื่อ
อือฮึ ใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะสิวหายไป
3เดือน
3เดือนเราทำอะไรบ้าง
3 จริงๆแล้ว3เดือนเป็นหลักคือตอนนั้นยังไม่ได้มีความรู้แต่จริงๆคืออย่างตอนนี้เนี่ยพอจะทราบแล้วก็คือเขายิงความร้อนเข้าไปในเรื่องของสิวที่มันอักเสบอะค่ะ
อืมๆๆ ค่ะ
มันก็จะยุบเร็วหลังจากนั้นเราก็ไม่ใช้ในสิ่งที่ทำให้เราแพ้เช่นเมื่อก่อนเราคิดว่าเราหน้าแห้งหน้ามันก็ไปใช้พวก
ค่ะ
AHA อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อลอกทำให้ผิว
อืมๆๆ โอ้โฮ
ขาวใสไปกันใหญ่เลยถูกต้องค่ะเพราะไม่รู้พอแห้งปุ๊บสิวมันก็เลยขึ้นมาแล้วก็แค่หยุดตัวกระตุ้นแล้วก็ใช้แค่ยาหมอแต้มแค่ตรงนั้นแต่คือไม่ทามอยเจอไรเซอร์เลยเพราะว่าบางทีมันมีน้ำมัน
ยิ่งบางกันใหญ่เลยใช่ไหมอือฮึ ค่ะๆๆ
อาจทำให้อุดตันเพิ่มดังนั้นก็คือคอยยิงเลเซอร์คือยิงตอนนั้นมันยังไม่เป็นมากค่ะคือเป็นมากแต่ว่าเป็นเร็วคือเราก็ยิงรักษาเร็วมันก็เลยรอยหายเร็ว
อือฮึ อืมอาโอเคก็ใช้วิธีการรักษาโดยใช้เลเซอร์
เลเซอร์เป็นพวกรอยแดงนะคะ
อา
รอยแดงแล้วก็รอยดำแต่ไม่ใช่เลเซอร์ทั้งหน้า
อะฮะงั้นพอหลังจากที่ เรื่องของสิวเนี่ยผ่านพ้นไปเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ จากหน้ากลมเนี่ยไม่กลมได้ด้วยใช้วิธีการยังไง
ก็ จริงๆแล้วก็ยังกลมอยู่เพียงแต่ว่าก็เดี๋ยวนี้มันก็จะมีวิวัฒนาการโบท็อกซ์อะไรหรือ botulinum toxin ประมาณนั้นก็มีเก็บบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนแก้มเยอะกว่านี้แต่ว่าไม่ได้เอาแก้มออกค่ะเพราะว่ามันยังไม่มีเทคโนโลยีไหนที่ค่อนข้างปลอดภัย
อาโอเค อาฮะ อือฮึอืม ค่ะ อือฮึๆ
แล้วก็ยังไม่นิยมดูดไขมันเลยก็เลยปล่อยให้มันมี
อืม จากที่เราศึกษาไว้แล้ว
ใช่ค่ะก็เลยปล่อยให้มีแก้มไว้ก่อนเพราะว่าก็ถามว่าอยากสวยเหมือนคนอื่นก็อยากแต่ว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ก็เลยยังเก็บไว้อยู่
อาๆอา ก็ดูน่ารักดีดูน่ารักดีทีเดียวนะฮะแล้วก็ยังในเรื่องของผลิตภัณฑ์
<laughs>
whitening ด้วย
ค่ะ
เหรอคะผิวก็ขาวอย่างเงี้ยขาวนั่นนี่ขาวมากมากเลยนะ
คือ อดีตต้องบอกก่อนว่าสมัยที่เราเรียนมัธยมอะค่ะตากแดดแล้วยังไม่รู้เรื่องในความสวยความงามอะไรเงี้ยเราก็ไปใช้แบบโฆษณามีพวกไอดอลเมื่อก่อนก็เป็นซาซ่า
ครับ แน่นอน อืม
โฆษณาอุ้ยนี่ whitening ใช้แล้วหน้าขาวใสกระจ่างปิ๊งปิ๊งเราก็เอามาทาทาปุ๊บก็เป็นเรื่องไงระเบิด ระเบิดลงจากหน้าเด็กที่เด็กอายุยังน้อยประมาณ13
แพ้
14
ครับ
คืออยากสวยตามในโฆษณาก็เลยพังตอนนั้นก็หาหมออย่างที่บอกว่าหามาประมาณ12ปี
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าใจว่าการดูแลผิวที่ถูกต้องเนี่ยควรดูแลยังไง
อือฮึอือฮึงั้นกว่าที่เรากลับมาเนี่ยได้ผล
ประมาณนั้น
ดีออกมาเป็นแบบว่าสวยงามเลยเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องผ่านการใช้ผลิตภัณฑ์ ผ่านการใช้ในเรื่องของการทำเกี่ยวกับ beauty ทั้งหลายความงามพวก skin beauty ทั้งหลายนี้ใช่ไหมคะเยอะไหม
ค่ะ คือจริงๆเราต้องบอกก่อนหลักๆที่เอิร์กใช้ในเรื่องของผิวขาวเอิร์กอาจจะไม่ใช้คือผิวขาวมันจะมีอยู่ประมาณ2แบบคือ1ผลัดเซลล์ผิวอย่างที่เราทราบใช้ AHA หรือว่าอะไรลอกผิวออกกับ2คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ยับยั้งเม็ดสีเมลานินแต่ว่าเอิร์กเนี่ยจะเลือกอย่างหลังมากกว่าเพราะตัวเองเป็นคนผิวแห้งทั้งหน้าและตัวแต่ว่า
ครับๆอืม อืมอืม
ไม่ค่อยเน้นในเรื่องของ whitening เท่าไหร่จะเน้นในเรื่องของกันแดดสำคัญเพราะกันแดดเนี่ยจะเป็นตัวบล็อกแสงหรือบล็อกอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะบล็อกถึงชั้นเมลานินอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ทำให้
อืม ครับๆๆ อือฮึ
เม็ดสีของเราเนี่ยเข้มขึ้นอย่างน้อยก็คือจะคงสภาพแล้วก็จะพยายามหลบแดดเป็นนิดมากกว่าก็จะ
อือฮึ อะฮะ
คือถ้าขาวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของครีมกันแดดด้วยที่ทาค่ะแต่จริงๆก็คือไม่ได้เน้นต้องขาวมากเอาแบบขาวแล้วแต่ชุ่มชื้นเป็นหลักดีกว่าเพราะผิวมันจะเปล่งกว่า
ค่ะ อา ให้มันดูแบบว่าให้มัน bright อะนะให้มันดูสว่างสดใสอย่างเงี้ย
ไม่ได้เน้นขาว ใช่ ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดจำเป็นจะต้องเลือกจริงๆสำหรับการใช้ whitening จะเลือกตัวที่ยับยั้งเม็ดสีเมลานินอาจจะแพงกว่าแต่ว่าผลลัพธ์มันจะลึกกว่า
อือฮึ
ช่วยยับยั้งเม็ดสีเมลานินได้ดีกว่าแล้วก็ผิวมันจะขาวได้มากกว่าพวกผัดเซลล์ผิวเพราะเวลาผัดไปมันก็จะขาวได้เท่าที่เราขาวได้
อือฮึ ในบล็อกเกอร์ของเอิร์กเอิร์ธเนี่ยจะบอกเลยไหมว่าผลิตภัณฑ์อะไรยี่ห้อไหนยังไงอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้บอกถึงขั้นนั้นแต่จะมีเว็บอยู่ค่ะคือถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าอะไรใช้ดีมันจะมีเว็บ community อยู่ที่แบบเว็บนี้นะก็คือบอกเลยว่าตัวไหนเนี่ยคนเขามองกันว่ายังไงบ้างเขาก็จะมีคนมาให้ rate กันซึ่งเอิร์กเองเนี่ยเป็นบล็อกเกอร์ที่มีอยู่ชีวิตเดียว
ฮะ
ผิวก็คนเดียวคือเราไม่สามารถใช้ทั้งหมดของโลกนี้ได้แต่เราจะมีหลักการเลือกเป็น
อือฮึ
main อยู่ให้คุณดูแล้วก็จะมีเว็บไซต์ให้คุณเข้าไปส่องว่า
อือฮึอือฮึ อือฮึ
เว็บไซต์ไทยและเทศเนี่ยคือเว็บไหนบ้างที่ให้ข้อมูลในเรื่องของการใช้ตัวนี้แล้วเป็นยังไงคือคนเขาจะมีคะแนนให้
เคยมีไหมฮะที่แบบว่าแนะนำไปแล้วแล้วเกิดมีอาการแบบว่าไม่ตรง กับสิ่งที่เขาต้องการน่ะเกิดแบบว่าอาการแพ้ขึ้นมาหรือว่าไม่ได้ bright ขึ้นเหมือนแต่
ได้ค่ะอันนี้คือต้องเรียนก่อนว่าเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดกับข้อมูลมาก จะมีทั้งแบบข้อดีข้อด้อยแล้วก็ทุกทาง คือว่าใครจะสมมติว่ามีสปอนเซอร์มาก็บอกจะขอคุยตามจริงนะ ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียด้วยแล้วขอมีวิธีอื่น
อืม
ให้คนได้อ่านส่วนมาก
อืม
สิ่งที่ทำให้คนแพ้เกิดจากการไม่อ่านจนจบ เกิดจากการไม่ดูจนจบ
อืม
คนไทยเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ต้องการฟัง
อืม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 
keyword ที่เขาต้องการปุ๊บจบ แล้วเขาไม่ฟังเราต่อ
อืม ไม่อ่าน direction คนไทยไม่ชอบแปลก
ใช่ค่ะซึ่งพอเอิร์กนั่นปุ๊บเวลาเขามาปรึกษาพี่ทำไมหนูใช้ตัวนี้เหมือนที่พี่บอกเราแพ้เอิร์กถามก่อนว่าผิวอะไร เขาบอกผิวแห้งเอิร์กบอกแล้วใช่ไหมว่าตัวเนี้ยเอิร์กใช้แค่ตัวนี้
อืม
แล้วถ้าเกิดเนี่ยเซตเนี้ยเหมาะกับผิวมันเท่านั้น เพราะมันมีพวกAHA
เออ
หรือสารผลัดเซลล์ผิวคุณไม่เหมาะอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ
คือส่วนมากเขาจะอ่านไม่เหมาะเอิร์กจะกลัวมากเรื่องนี้ ดังนั้นคือเอิร์กจะบอกเป็น
อา
main ๆมากกว่าว่าเฮ้ยเอิร์กผิวสภาพแบบนี้นะเอิร์กใช้ตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ขอให้คุณอ่านให้จบก่อน
อืมๆๆ
แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าเกิดอ่านจบส่วนมากเขาจะพบแล้วเขาบอกเนี่ยหนูหน้าใสขึ้นนะหนูอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่คนที่มีปัญหาส่วนมากคืออ่านไม่จบ
อืม อานี่อันตรายมากๆเลยทีเดียวนะคะอาการเป็น
ประมาณนั้นมากกว่า ใช่ค่ะ
Beauty Blogger เนี่ยเราได้ผลประโยชน์ยังไง จากการทำ
คือจากบล็อกเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเป็น2 part นะคะเพราะแรกๆเราเกิดมาจากงานอดิเรกคืออดิเรกคือหมายถึงว่าเวลาที่เราว่างจากงานประจำเราก็จะเอาเวลาเนี้ยมาเขียนบล็อกนะคะก็คือแล้วพอหลังจากนั้นพอเรามาทำเป็นเริ่มเต็มตัวเนี่ยก่อนที่มันจะเป็นงานอดิเรกมันก็จะมาเป็นงานเสริมก็คือจะมีเริ่มมีคนติดต่อเข้ามาคนเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้มันอาจจะเป็นช่องทางการตลาดอย่างนึงเหมือนตอนนี้ที่เน็ตไอดอลเนี่ยเกิดกันเยอะมากมายอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นช่องทางการตลาดอย่างนึงที่สามารถที่ทำให้เราเนี่ยพูดต่อผู้บริโภคได้
อืมๆ ค่ะ อืม อืม
แรกๆเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันวงการนี้เขาทำงานยังไงหรือเขามองเราเป็นแบบไหน
ค่ะ อืม
พอเขาทำปุ๊บเนี่ยทำเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีเขาก็มองเราเหมือนเป็นเครื่องมือการตลาดชนิดนึงจะให้เราพูดอะไรก็ได้ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า beauty blogger ค่อนข้างต่างจากดารา